230M เย็ดเค เอาเรื่องนะครับ 230M เลยนะครับ นะ อันนี้คือการ์ดเซตที่ผมใส่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ออฟนี้ผมว่าน่าจะเกือบสุดทุกชิ้นนะครับ อาวุธใกล้10นะครับ ประดับใกล้10ข้างนี้ 7.5 นะครับ INC INC นะครับ แล้วก็ INC แต่นี่จะเป็นเพนนะครับ ผมว่า สุดนะครับตัวนี้ แต่ผมจะดัน damage ให้เยอะกว่านี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าทำยังไง เพื่อนต้องไปซื้อ คอหมาตัวนี้มานะครับ เราจะได้ move speed 100% นะครับ มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอาอีกประดับข้างหนึ่งออก มาไว้ด้วยกัน สมมุติเรากดอ่ะมันจะ ผมกดก่อนปึ๊บ ปึ๊บสลับได้แล้วครับ นี่มาดูกันนะครับว่า ผมจะเพิ่ม damage ขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมรอ skill delay ก่อนนะครับ ผมจะกดทันไหมเนี่ย เดี๋ยวผมเอามา buff ไว้ buff รวมก่อนนะครับ เอาอันนี้ออก โอเค โอเค เอาใส่ buff รวมได้เลยนะครับ เมื่อเรากดข้อมานะครับ ผมจะกด skill นี้ก่อนนะครับ อันนี้คือดัน damage ให้เพื่อนๆได้ดูเฉยๆนะครับ แต่ใช้จริงไม่ได้กดนะ <laughs> กดไม่ทันนะครับ ใช้จริง แต่ผมจะเอาไป ลองลงดันแป้งใหม่เว็บดูนะครับ ว่ามันจะโหดแค่ไหนนะครับ นะ โอเค ไปลุยกันนะครับ buff รวม สลับ ปึ๊บ 260M นะครับ ได้มา 260M ประมาณนะครับ ยังไม่กดหิน ATK กับหินในเพิ่มธาตุนะครับ ได้มา 260M เย้เจ้เอาว่ะมานะครับมานะ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เดี๋ยวผมเอานี้ออกมาก่อนดูก่อนนะครับว่า มันเท่าไหร่ละ เย็ดขี้ 260M เลยนะครับ ใกล้รีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ กด หิน ATK กับไอ หินตีขนาด เอ้ยหิน ATK กับหินตีธาตุนะครับ มาลุยครับ กด2หินนี้ก่อน โอเค ปึ๊บ บัฟรวม สลับ 209 อุ้ย 300 นะครับ เมื่อกี้ 300M เลยนะครับ โอ้โห มันแรงโพด เอ้ย 301M หรือเปล่าเพื่อนๆนะ น่าจะ 301M อ่ะ เอาอีกรอบ เอาอีกรอบนะครับ ขออีกรอบนึง ผมว่านะมี 301M อ่ะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนสัตว์ขี่ดูก่อน เอ้ย ลองเปลี่ยนในสัตว์เลี้ยงดูก่อนนะครับ มันอาจจะถึงนะเนี่ย โอเคเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไอ้ นิดนึงครับ นิดนึง โอ้โห 300M นี่อย่างโหดเลยนะครับ <laughs> ปั่น 300M เลยนะ ปึ๊บ สลับ 302M นะครับ โอ้โห 302M เพื่อนๆ เย็ดเค สุดนะครับ สุดมาก อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปลองลงดันแป้งดูนะครับ ดันที่ ไอ เอาไว้ได้ตั๋วสวิปอาชีพนะครับ นะ เฮ้ย ถ้าจบเร็วเนี่ยผมรับลงได้เลยนะครับเนี่ย มีใครจะมาลงไหม ตัวละ 20 บาทนะครับ <laughs> นะ ถ้าจบไวนะ มาดูกันว่าผมจะจบไวแค่ไหนนะครับ
溶岩の巨人だ。岩を操る力を
โอ้โห ปั่น 15M
まで見られるなんて。
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ปั่น 15M เย็ดเค จริงเหรอเนี่ย
お宝が俺のことを呼んでる。
ปั่น 15M เลยนะครับเพื่อนๆ
早く行かなくちゃ。あれは古代の
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ โอ้โห ปั่น
海霊のトーテム、どうして生きてるんだ。
โอ้โห สุดจัดเลยนะครับ ใครสนใจตัวนี้ไม่มี <laughs> ยังไม่ได้โพสต์ขายนะครับ ทักมาคุยกันได้นะครับ โอ้โหโหดเกิน เอาไปรับลงได้ไหม ตัวละ20มีใครจะลงไหมครับ โอ้โห มันปั่นโหดเหมือนโกรธใครนะครับ
なんて不思議なんだ。これは海霊の力なのか。が待ち構えているんだろう。すごい。こいつはそれとも人間？
โอ้โห สุดจัดนะครับ ประหลาดบอกผมบอกไว้เลย แรงมากนะครับ อะไรมันจะแรงเบอร์นั้นนะครับ โอ้โห จบแล้วครับ เฮ้ย ถึง3นาทีหรือเปล่าครับ เพื่อนๆ โหดจัดมาก <laughs> อันนี้ผมไม่ได้กดคอมาเลยนะครับ พอดีมันกดไม่ทันนะ ออโต้เลยนะครับ นะ เฮ็ดแค่แรงจัดนะครับ ตัวนี้ นะ ถ้ามีใครสนใจก็ทักไปในเพจได้นะครับนำมาลงดันนี้นะครับ
なんてやつだ。ひひひひひおじいちゃんと
รับลงตัวละ 20นะนี่งานเสริมงานเสริมนะครับ
何の因縁があるのかは知らない。
<laughs> มันลงไปขนาดนี้ผมว่า เพื่อนๆลงชิวๆเลยนะครับตัวละ 20 บาทนะครับใครที่สนใจอยากลงนะครับ
彼は偉大なるロジ船長に敗れたんだ。
ดันเนี้ยเราจะได้ใบสวิปอาชีพตรงนี้นะครับ แต่ย้ำต้องเป็นคลาส4นะครับ นี่ ผมมี4ใบนะครับ ยังไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าสวิปครบแล้ว <laughs> สวิปครบแล้วนะครับ นะ ดันแป้งใหม่อ่ะ มันจะลง อาชีพนี้นะครับ ที่ได้นะ ที่ลงได้นะครับ มีไนคิ แล้วก็วิ แล้วก็แอดสไนพระพ่อค้า ซุปโน ประมาณนั้นนะครับ นินจาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันเนี้ย เทควันโดพวกเนี้ยผมยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่ผมบอกมาเมื่อกี้ลงได้แล้วได้ใบสวิปเลยนะครับ ดันนี้นะ ใครที่อยากลงนะครับ ก็ทักไปในเพจหาผมได้นะ หัวละ20นะครับ ถ้า ID นี้ยังอยู่นะครับ ถ้ายังไม่อยู่ก็น่าจะ ไม่ได้ลง <laughs> มันโหดมากนะครับ โอเค ก็ต้อง ลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดพวก skill พวกของให้ดูแล้วกัน status ที่ผมอัพนะครับ ประมาณนั้นนะครับ การ์ดที่ผมใส่ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของที่ผมใส่ก็โล่กระดูกนะครับ ออฟสุดนะครับ ออฟไอคุณสมบัติสุดนะครับ แล้วก็ออฟแบบ ธรรมดานี่ก็เป็นเพน 1.5 นะครับ อันนี้ก็ออฟสุด INC 3.5 ออฟสุด INC 3.2 ออฟสุด INC 3.2 นะครับตัวนี้ ออฟสุด INC 7.5 นะครับ ตัวนี้ ออฟขาดไป 1.4 นะ ถ้าออฟสุดทั้งตัวนี้สุดยอดนะครับ ตัวนี้ใกล้ 10 นะครับ อาวุธใกล้ 10 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ INC นี้มีทุกอันนะครับ ไม่ต้องกลัว INC ผมเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห INC 106 นะครับ โอ้โหดมากนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ